สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ อยู่กับช่องพระเครื่องพระบ้านเว้นวรรคราคาถูกค่ะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 434 นะคะ EP ที่ 434 ค่ะ เป็นวันพุธที่ 5 พฤศจิกายน 2568 นะคะ เป็น EP ฉบับปัจจุบันเลยนะคะ วันนี้มี 2 ราคาด้วยกันนะคะ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 6 รายการละ 400 บาทค่ะ ส่วนรายการที่ 7 ถึงรายการที่ 34 รายการที่ 7 ถึงรายการที่ 37 นะคะพี่ๆนะ ถึงรายการที่ 37 รายการละ 300 บาทค่ะ ปลายทาง 1 รายการบวกค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะสำหรับท่านไหนสะดวกโอนเงินจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มนะคะ เบอร์ติดต่อค่ะ สายด่วนสายตรงพูดคุยเจรจากับน้องนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ 087-6262939 ค่ะ สามารถแอดไลน์ทางเบอร์โทรหรือจะแคปหน้าจอ QR code ด้านหน้านี้นะคะ สแกนแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะ น้องตอบเองรับสายเองนะคะพี่ๆนะ มาค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะเริ่มที่รายการแรกกันเลยนะคะ ขออนุญาตปรับกล้องสักครู่นะคะ รายการที่ 1 ค่ะ รายการที่ 1 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อผางค่ะ รายการที่ 1 เหรียญหลวงพ่อผาง 400 บาทนะคะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 1 ค่ะ หลวงพ่อผางค่ะ ต่อไปค่ะ รายการถัดไปรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 เหรียญครูบาค่ะ รายการที่ 2 เป็นเหรียญครูบา 400 บาทค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 2 นะคะ เหรียญครูบาศรีวิชัยค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 นะคะ เหรียญหลวงปู่ดูค่ะ รายการที่ 3 นะคะ เหรียญหลวงปู่ดูค่ะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ 3 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 เหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ 400 บาท องค์นี้สำหรับรายการที่ 4 นะคะ หลวงปู่ไข่ 400 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการถัดไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะ 400 บาท องค์นี้สำหรับรายการที่ 5 นะคะ เหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะ รายการที่ 5 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการถัดไปรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์ค่ะ 400 บาท รายการที่ 6 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อสงฆ์นะคะ 400 บาทค่ะ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 6 นะคะ รายการละ 400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 7 ถึงรายการที่ 37 รายการละ 300 บาทนะคะพี่ๆ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ 7 ค่ะ หลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่ 7 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 เหรียญหลวงพ่อพุ่มค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 8 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มค่ะ ต่อไปค่ะ รายการถัดไปรายการที่ 9 ค่ะ จอบหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ 9 300 บาทนะคะ ปลายทาง 1 รายการบวกค่าจัดส่ง 50 บาทค่ะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ ท่านไหนสะดวกโอนเงินจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ องค์นี้รายการที่ 10 ค่ะ เหรียญอาจารย์ฟั่น เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ รายการที่ 10 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 11 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ 11 นะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ 11 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 12 ค่ะ เหรียญหลวงปู่ศุขค่ะ รายการที่ 12 นะคะ เหรียญหลวงปู่ศุขค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 13 ค่ะ เหรียญหล่อนะคะ มีรอยจารนะคะ รายการที่ 13 ค่ะ รายการที่ 13 นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 14 ค่ะ หลวงพ่อไปเก่าๆค่ะ รายการที่ 14 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 14 ค่ะ ขึ้นคราบเขียวๆนะคะ ถัดไปนะคะ รายการที่ 15 ค่ะ รายการที่ 15 เหรียญหลวงพ่อวัดหัวนาค่ะ รายการที่ 15 นะคะ เหรียญหลวงพ่อวัดหัวนาค่ะ รายการที่ 15 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 16 ค่ะ รายการที่ 16 เหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ รายการที่ 16 นะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 17 ค่ะ รายการที่ 17 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ 17 นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ นี่ค่ะ รายการที่ 18 ค่ะ เป็นองค์สีดำๆนะคะพี่ๆนะ 300 บาทค่ะ ถัดไปค่ะ รายการที่ 19 ค่ะ รายการที่ 19 นะคะ หลวงพ่อหลุ่นค่ะ รายการที่ 19 เหรียญหลวงพ่อหลุ่นค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 20 ค่ะ พระปิดตาค่ะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ 300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 21 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเกษมค่ะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมค่ะ 2518 นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 22 ค่ะ หลวงพ่อทาค่ะ รายการที่ 22 นะคะ หลวงพ่อทาค่ะ ถัดไปค่ะ รายการที่ 23 ค่ะ เหรียญเจ้าสัวค่ะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวค่ะ รายการที่ 23 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 24 ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ 24 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 25 ค่ะ รายการที่ 25 นะคะ รูปหล่อแม่ชีบุญเรือนค่ะ รายการที่ 25 ค่ะ รูปหล่อแม่ชีบุญเรือนค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 26 ค่ะ รูปหล่อพระกิ่งนะคะ รายการที่ 26 ค่ะ เป็นรูปหล่อพระกิ่งค่ะ องค์นี้นะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 26 ชอบองค์ไหนรายการไหนอย่าลืมแจ้งหมายเลข EP ตามด้วยหมายเลขรายการด้วยนะคะ ต่อไปรายการที่ 27 ค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีปิดทองด้านหน้านะคะ รายการที่ 27 ค่ะ รายการที่ 27 นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 28 ค่ะ หลวงพ่อแดงค่ะ รายการที่ 28 นะคะ หลวงพ่อแดงค่ะ องค์นี้รายการที่ 28 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 29 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่ 29 นะคะ เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 30 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ รายการที่ 30 นะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 30 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 31 เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 31 300 บาทค่ะ รายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 ค่ะ เหรียญพระพุทธชินราชค่ะ รายการที่ 32 ค่ะ เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ ต่อไปรายการที่ 33 ค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่ 33 เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ 33 ต่อไปรายการที่ 34 ค่ะ พระซุ้มกอค่ะ รายการที่ 34 นะคะ เป็นพระซุ้มกอ ต่อไปค่ะ รายการที่ 35 ค่ะ รายการที่ 35 เหรียญหลวงพ่อคล้ายค่ะ รายการที่ 35 เหรียญหลวงพ่อคล้ายค่ะ 300 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 36 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ รายการที่ 36 เหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ รายการที่ 36 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 37 ค่ะ รายการที่ 37 หลวงพ่อเงินค่ะ จอบหลวงพ่อเงินนะคะ รายการสุดท้ายค่ะ รายการที่ 37 นะคะ 300 บาทค่ะพี่ๆ ชอบองค์ไหนรายการไหนนะคะ อย่าลืมแจ้งหมายเลข EP ตามด้วยหมายเลขรายการให้น้องด้วยนะคะ วันนี้นะคะมีทั้งหมด 2 ราคาด้วยกันนะคะ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 6 รายการละ 400 บาทค่ะ รายการที่ 7 ถึงรายการที่ 37 รายการละ 300 บาทนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 434 นะคะ ชอบรายการไหนแจ้งหมายเลข EP ตามด้วยหมายเลขรายการให้น้องด้วยนะคะ จะโทรสายด่วนสายตรงหรือจะแอดไลน์ก็ได้นะคะ น้องตอบเองรับสายเองนะคะ เบอร์ติดต่อค่ะ 087 626 62939 นะคะ จะแอดไลน์ทางเบอร์โทรก็ได้นะคะ หรือจะแคปหน้าจอ QR code ด้านหน้านะคะ สแกนแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ฝากช่องน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะกราบสวัสดีค่ะ